เคยสงสัยกันไหมครับว่า ถ้ามีใครมาทำให้เราเสียหายเนี่ย ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ กฎหมายไทยมีวิธีจัดการเรื่องค่าชดเชยยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกหลักการของสิ่งที่เรียกว่าค่าสินไหมทดแทนกันครับ มาเริ่มกันที่คำถามพื้นฐานที่สุด แต่ก็สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือเมื่อเราได้รับความเสียหายจากคนอื่นเนี่ย กฎหมายจะเข้ามาช่วยแก้ไขสถานการณ์นี้ และทำให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ยังไง หัวใจของเรื่องทั้งหมดนี้เลยนะครับ มันเริ่มจากแนวคิดทางกฎหมายคำหนึ่งที่เรียกว่า ละเมิดครับ พูดง่ายๆเลยนะ มันก็คือการกระทำผิดอะไรก็ตาม ที่ไปสร้างความเสียหายให้คนอื่น ซึ่งนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเรียกร้องค่าชดเชยทั้งหมด เรามาดูเป็นว่ามันเป็นยังไง เอาละครับ แล้วทีนี้พอเรื่องไปถึงศาลแล้วเนี่ย ผู้พิพากษาท่านไม่ได้ตัดสินจากความรู้สึกส่วนตัวนะครับ แต่ท่านมีเครื่องมือ มีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนมาก แล้วเครื่องมือที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร และท่านใช้มันยังไง เพื่อให้เกิดความยุติธรรมที่สุด เครื่องมือหลักๆ ที่ศาลใช้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าค่าสินไหมทดแทน ซึ่งก็คือค่าชดเชยนั่นแหละครับที่ศาลจะพิจารณากำหนดให้สำหรับความเสียหายต่างๆ ที่เกิดขึ้น คือศาลจะใช้คำถามสำคัญ สอง ข้อเลยครับ มาจากประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยสามสิบแปด เลยนะ ข้อแรกคือจะชดเชยอย่างไร หรือที่กฎหมายใช้คำว่า โดยสถานใด และข้อ สอง คือมากน้อยแค่ไหนหรือเพียงใดสองคำถามนี้แหละครับที่เป็นหัวใจหลักเลยที่จะกำหนดว่าคำตัดสินจะออกมาในรูปแบบไหน และต้องย้ำว่านี่ไม่ใช่แค่หลักการลอยๆ นะครับ แต่มันคือถ้อยคำที่มาจากตัวบทกฎหมายจริง ๆ เลยซึ่งเป็นรากฐานที่ศาลใช้ในการพิจารณาคดี ที่เกี่ยวกับการละเมิดทุกคดีเลยครับ โอเค พอเราเข้าใจหลักการคร่าวๆแล้วคำถามต่อมาก็คือไอ้ค่าสินไหมทดแทนที่ว่าเนี่ยมันครอบคลุมความเสียหายประเภทไหนได้บ้างล่ะ เป็นแค่เรื่องเงินเงินทองทองหรือทรัพย์สินหรือเปล่า มาดูกันครับ เริ่มจากประเภทที่น่าจะเข้าใจง่ายที่สุดเลยนะครับ ก็คือความเสียหายที่เกิดกับทรัพย์สิน ซึ่งเป้าหมายหลักๆ ก็คือ ตรงไปตรงมาเลยครับ คือการคืนของเดิม หรือถ้าคืนไม่ได้ก็ต้องทดแทนด้วยมูลค่าของสิ่งที่เสียไป แต่กฎหมายไปไกลกว่านั้นครับ ไม่ได้หยุดแค่เรื่องทรัพย์สิน แต่ยังครอบคลุมไปถึงความสูญเสียที่ประเมินค่าได้ยากที่สุด นั่นก็คือชีวิตคนครับ โดยกฎหมายระบุไว้ชัดเจนเลยว่า ในกรณีที่น่าเศร้าอย่างการเสียชีวิตจากการละเมิดเนี่ย ทายาทสามารถเรียกร้องอะไรได้บ้าง ทีนี้เคสตัวอย่างนี้มันน่าสนใจมากครับ เพราะมันทำให้เราเห็นเลยว่าศาลมีดุลยพินิจในการประเมินความยุติธรรมได้ แม้ว่าจะไม่มีเอกสารหลักฐานอย่างใบเสร็จมาแสดงแบบเป๊ะๆก็ตาม แต่ก็นั่นแหละครับ ในชีวิตจริง เรื่องราวมันไม่ได้มีแค่ขาวกับดำเสมอไป บางครั้งคนที่เสียหายเองก็อาจจะมีส่วนในเหตุการณ์นั้นด้วย ซึ่งนี่คือความซับซ้อนที่กฎหมายต้องเข้ามาจัดการครับ แล้วถ้าเกิดว่า คนที่เสียหายเองนั่นแหละ ก็มีส่วนผิดด้วยล่ะครับ จะเป็นยังไงต่อไป คือในทางกฎหมายเนี่ยนะครับ เขาจะมองความผิดของผู้เสียหายออกเป็น สอง แบบเลย แบบแรกคือ มีส่วนก่อให้เกิดเหตุขึ้นมาเลย เช่น ไปยั่วยุจนโดนทำร้ายร่างกาย กับแบบที่ สอง คือทำให้ความเสียหายมันบานปลายมากขึ้น อย่างเช่น โดนรถชนแล้วไม่ยอมขยับรถหนี จนโดนชนซ้ำ ซึ่งทั้งสองกรณีนี้ศาลจะเอามาพิจารณาเพื่อลดหย่อนค่าสินไหมทดแทนลงได้ครับ ทีนี้นอกจากความเสียหายที่ตีเป็นเงินได้แล้วเนี่ย กฎหมายก็ยังยอมรับด้วยนะครับว่า มีความเสียหายบางอย่างที่มันร้ายแรงมาก แต่ว่าประเมินเป็นตัวเงินได้ยากจริง ๆ ตรงนี้แหละครับที่เรื่องของค่าเสียหายที่ไม่ใช่ตัวเงิน เข้ามามีบทบาทสำคัญ ซึ่งมันก็จะครอบคลุมไปถึงเรื่องอย่างความเจ็บปวดทุกข์ทรมานทางร่างกาย หรือว่าความเสียหายต่อชื่อเสียงด้วย และจุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ การเยียวยาความเสียหายประเภทนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องจ่ายเป็นเงินเสมอไปนะครับศาลมีอำนาจสั่งให้ทำอย่างอื่นที่เหมาะสมกว่าได้ อย่างเช่น ถ้าไปทำให้เขาเสียชื่อเสียงศาลก็อาจจะสั่งให้ลงประกาศขอโทษในหนังสือพิมพ์เลยก็ได้ครับ พอเราไล่เรียงมาทั้งหมดนี้แล้วนะครับ จะเห็นเลยว่ามันมีหลักการใหญ่ ๆ ข้อหนึ่งที่เป็นเหมือนหัวใจและปรัชญาของระบบการชดเชยค่าเสียหายทั้งหมดเลย ย้ำอีกทีนะครับว่าประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เป้าหมายของระบบนี้ไม่ใช่การลงโทษคนทำผิดนะครับ แต่เป็นการเยียวยา คือทำให้คนที่เสียหายกลับไปอยู่ในจุดที่เขาเคยอยู่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก่อนที่จะเกิดเรื่องขึ้น เรื่องทั้งหมดนี้ก็เลยทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าคิดเอาไว้ครับว่า แล้วความยุติธรรมในแต่ละเคสเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ เพราะสุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับว่าความเสียหายมันคืออะไร และต้องทำยังไงถึงจะเรียกได้ว่าเป็นการเยียวยาอย่างแท้จริงครับ